กองทุนรวมนี่ก็ถือว่าเป็นสินทรัพย์ที่ยอดนิยม มันจะแตกต่างจากหุ้นนิดนึงหุ้นเนี่ยเราเลือกเองได้ แต่กองทุนเนี่ยก็คือเป็นกองเนาะที่มีเขาเรียกว่า Fund Manager ผู้จัดการกองทุนคอย
ครับ
pick up หยิบสินทรัพย์แต่ละอย่าง
อืม
มารวมกันอยู่ในกองกองหนึ่ง
อืม
แล้วก็มีคอนเซปต์อะไรสักอย่างเนี่ยแหละคือกองทุนรวม ซึ่งกองทุนรวมก็จะมีนโยบายทั้งปันผลแล้วก็ไม่ปันผล เอส แอนด์ พี ห้าร้อย หรืออะไรพวกนี้ผมว่าก็มีความน่าสนใจ
อืมอืม ครับ
อยู่พอสมควรนะครับ เพราะว่าหลับตาให้ดีนะครับพี่ว่าเหมือนแบบรวมแบบ ห้าร้อย บริษัทในสหรัฐอยู่ในกองกองเดียว แล้วก็ผมว่าคาดหวังผลตอบแทนจากเขาเรียกสถิติและการจากข้อมูลเนี่ย เจ็ดถึงแปดเปอร์เซ็นต์ต่อปี ผมว่าคาดหวังได้ ถามว่าเนี่ยถ้าใครมองหากองที่เอาชนะเงินเฟ้อแล้วสามารถลงเงินได้อย่างต่อเนื่องไปเรื่อยๆ ก็ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย อะไรเงี้ยก็ถือว่าเป็นอีกกองหนึ่งที่ที่มีความน่าสนใจ ก็จะมีกองเขาเรียกว่า อี ที เอฟ Exchange Trading Fund เป็นอีกประเภทกองหนึ่งที่น่าสนใจ แล้วก็ถ้าใครยังสนใจ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย เนี่ยมันก็จะมีอยู่สองกองเนอะซึ่งผมไม่ได้แนะนำนะ แต่มีคุณปู่ของผมแนะนำ
คุณปู่คนนั้นชื่อ เป็นคุณปู่ของทุกคน
จ้าคุณปู่ของนักลงทุนทุกคนนะคือปู่วอร์เรน บัฟเฟตต์นะก็บอกว่าถ้าเราอยากจะล้อไปกับตลาดโลกอะไรเงี้ยก็ไปลงกอง
ครับ
อี ที เอฟ ได้นะครับวี
อืม
โอ โอ เนอะใช่กับ เอส พี วาย ซึ่ง วี โอ กับ เอส พี วาย ก็ถือว่าเป็นกอง อี ที เอฟ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ที่ใหญ่แล้วก็สภาพคล่องดี
ครับ
นั่นหมายความว่าถ้าสภาพคล่องดีคือเราจะซื้อจะขายตอนไหนเดี๋ยวมันก็จะมี volume มารองรับเรานั่นเองนะฮะแต่ว่าข้อควรระวังอย่างหนึ่งคือจะลงทุนกองทุนแล้วบางคนก็แบบไปแบบโอ้โหใส่แต่ดัชนีอย่างเดียวอะไรเงี้ยแต่ว่าการลงทุนก็ควรจะต้องมีการกระจายเนาะ
อืมอืมอืม กระจายความเสี่ยงด้วยกระจายอะไรต่างๆอ่า
ใช่กระจายความเสี่ยงด้วย